ที่ดินวิวเขาบรรยากาศสุดฟิน ต้นไม้เยอะอยู่ใกล้เมืองถมดินแล้วราคาเพียงตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะโอจะพามาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ซึ่งแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ถมดินแล้วขุดบ่อน้ำแล้วปลูกต้นไม้ไว้เกือบเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญคือการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จากตรงนี้นะคะไปถึงปั๊มปตทศรีนาวาห่างกันเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง จากตรงนี้นะคะห่างจากถนนศรีนาวาเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะ ถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆ ห่างจากไฟฟ้าน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ประปาอยู่ข้างๆ ด้านหน้าที่ของเราแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังเรียบร้อยแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตนะคะ พิกัดตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ การเดินทางสะดวกสบายจากตลาดมาถึงหน้าแปลงของเรานะ ห่างกันประมาณ ห้าจุดเก้า กิโลเมตร เรียกได้ว่า ห้าถึงเจ็ด กิโลเนี่ยมีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ธนาคารนะคะ สถานที่ราชการขนส่งนะคะ หรือจะเป็นแมคโครโลตัส ห้าถึงเจ็ด กิโลล้อมรอบเลยนะ จากตรงนี้จะไปตลาดโรงเกลือก็อยู่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆบริเวณนี้ประมาณ สิบ กว่าโลนะคะ ขับรถไป สิบ กว่านาทีก็จะถึงจะมีเขื่อนขุนด่านนะคะ แล้วก็น้ำตกสาริกานางรองวังตะไคร้จะห่างกันประมาณ สิบ กว่าโลเท่านั้นเองนะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆ และที่ดินแปลงนี้เป็นรูปแปลงที่สวยมากๆเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ สี่สิบแปด เมตร ความลึกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร รวมแล้วที่ดินแปลงนี้จะได้เนื้อที่ สองไร่เต็มนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคาที่ถือว่าถูกเวอร์มากๆเลยนะคะ เฉลี่ยแล้วตกตารางวาและเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอน รวมภาษี รวมทุกอย่างให้เลย พูดง่ายๆ จ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้เนื้อที่ สองไร่นะคะ รวมเป็นเงินก็จะเป็นเงินนะคะ ไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนบาท สองไร่ก็ สองล้านแปดแสนบาท เท่านั้นเอง รวมให้ทุกอย่างเลยนะ ปัจจุบันทำอะไรไว้บ้างนะคะ ลักษณะรูปแปลงคือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้แล้วแต่มองได้หลายมุมนะคะ ตรงนี้ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขุดบ่อน้ำไว้ พร้อมที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลย ปลูกต้นไม้ไว้เกือบเต็มพื้นที่ ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างบ้าน ลงสิ่งปลูกสร้าง หรือจะทำเป็นฟาร์ม ทำเป็นรีสอร์ทนะคะ สามารถทำได้เลยที่นี่เงียบสงบมากๆ สำคัญกว่านั้นคือนอกจากใกล้เมืองแล้วใช่ไหมคะทุกคน มองเห็นเทือกเขาใหญ่ด้านหลังแปลงเลย สวยมาก บรรยากาศดีมาก ยังยังไม่พอนะคะ ความเป็นธรรมชาติตรงนี้ ล้อมไปหมดเลยนะ รวมถึงมีลำรางสาธารณะอยู่หน้าแปลงของเราด้วยนะคะ ช่วงหน้าน้ำหรือว่าช่วงที่ทำนาเนี่ยจากเขื่อนนะคะ ปล่อยน้ำลงมาผ่านหน้าแปลงของเรา เรียกได้ว่าสวยงามความเป็นธรรมชาติของที่ดินแปลงนี้ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่โอบอกเลยนะ ท่านใดสนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองได้เลยนะ ที่ดินตรงนี้เนื้อที่แค่สองไร่ถือว่ากำลังพอดิบพอดีที่เราสามารถที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าจะทำเป็นที่พักอาศัยได้ดีมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะเทด้วยหินคลุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นถนนนะคะคอนกรีตลงจากถนนศรีนาวามานะคะ ประมาณ สามร้อย เมตร ก็มาถึงหน้าแปลงเนี่ยจริงๆแล้วจะมีอ่าประมาณ สองร้อย เมตรเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็จะมีถนนหินคลุกแค่ประมาณนะคะ ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำไปนะ ถือว่าเป็นการเดินทางเข้าออกในแปลงสะดวกสบายมากๆ เพื่อนบ้านแต่ละบ้านก็อยู่ห่างๆจากเรา ถือว่าตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย ล้อมไปด้วยวิวทุ่งนาธรรมชาติ แล้วก็มองเห็นวิวเขา ถือว่าบรรยากาศสุดฟินที่สุดคือแปลงนี้เลย ในราคาตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทเองถือ ถือว่าถูกมากๆเลย เอาอย่างนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาชมลักษณะรูปแปลงโดยรวมของแปลงนี้ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากๆเลยนะคะ เดินทางสะดวกสบายแล้วก็หาของกินง่ายๆเลยนะ ใกล้กับปั๊มปตทนะ จากตรงนี้จะห่างกันเพียงแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากเลยในซอยนะคะ ห่างจากถนนศรีนาวาเพียงแค่ สามร้อย เมตรนะคะ บรรยากาศดีดีมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง และไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ตลอดเส้นทางที่เราจะลงมาจากถนนใหญ่นะคะ ทุกคนจะห่างจากหน้าที่ของเราเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งก็จะเป็นถนนอ่าคอนกรีตแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมอ่าเฉพาะเข้าในที่ของเรานะคะ จะเป็นถนนหินคลุกประมาณนี้ที่โอพาดูนะคะนี่เลย บรรยากาศรวมๆตรงนี้นะ ถือว่าเงียบสงบมากๆ ความเป็นธรรมชาติที่หล่อหลอมรวมกันอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยวจะน่ากลัวไหม ตรงจากนี้ไปนะคะ ยังมีเพื่อนบ้านอีกเยอะเลยนะคะ นี่เลย นี่คือถนนคอนกรีตที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตรงนี้คือเราจะลงมาจากถนนศรีนาวานะคะ ปั๊มปตทก็จะอยู่ตรงประมาณนี้นะคะ ปตทศรีนาวาห่างจากที่ของเรา ประมาณนะคะ ห้าร้อย เมตรนะคะ อ่า จากถนนใหญ่ลงมานะคะ ที่ดินของเราก็จะห่างกันแค่ประมาณ สามร้อย เมตรเอง เราจะเข้าซอยนี้ไปนะ ที่โอเดินออกมา ที่โอต้องพยายามเดินให้ทุกคนเห็นภาพรวมๆนะคะ รวมถึงที่ดินข้างเคียงด้วย ทุกคนจะได้รู้ว่าบรรยากาศรวมๆแล้วประมาณไหนนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ขายนะ อันนี้คือของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาซื้อกันไปหมดแล้ว ปลูกต้นไม้นะคะ สร้างบรรยากาศความเป็นธรรมชาติที่น่าอยู่มากๆเลยนะ เราจะเข้าซอยนี้ไปค่ะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่เลย ถนนจะกว้างประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะคะ ส่วนตรงนี้ที่โอพามาดูคือเป็นลำรางสาธารณะที่ปล่อยน้ำจากเขื่อนนะคะ ลงมาเรื่อยๆเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านชาวนาชาวไร่ที่อยู่บริเวณรอบๆนะคะนี่ ที่ดินของเรานะคะ ธรรมชาติมากๆเลย ล้อมไปด้วยทุ่งนาและวิวเขาที่สร้างความบรรยากาศ สร้างความเป็นบรรยากาศธรรมชาติให้เราได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เอาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะขึ้นบ้านเป็นบ้านสองชั้นเนี่ย เราจะมองเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนี่ค่ะ นี่คือวิวเขาเทือกเขาใหญ่เลยนะ ที่นี่คือตำบลศรีนาวานะคะ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ ส่วนที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกคนไปชมนะคะ ซึ่งจะเข้าซอยนี้ไปนะ ขับรถไปนิดเดียวก็จะถึงด้านหน้าแปลงเลยค่ะทุกคน เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ เนื้อที่เพียงแค่สองไร่เท่านั้นเองนะคะ น้ำประปาเข้ามาอยู่ในแปลงเรียบร้อย หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ด้านขวามือของโอตรงนี้คือจะเป็นลำรางสาธารณะนะคะ ที่จะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่มีน้ำปล่อยลงมาเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้จะสวยมากๆเลย ซึ่งมันจะผ่านหน้าที่ดินของเรานะคะ แบบนี้นี่เลย บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นถนนสาธารณะนะคะ แบ่งออกมานะคะ ขึ้นหน้าโฉนดอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ที่ดินที่โอจะพาชมในวันนี้จะเรียกว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าไหม ไม่รู้นะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ สี่สิบแปด เมตร ความลึกประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ เนื้อที่สองไร่เต็มเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ราคาไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนบาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองเหมายกแปลงก็จะเป็นเงินนะคะ สองล้านแปดแสนบาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเราจะมีเพื่อนบ้านอยู่หลังหนึ่งตรงนี้ และนี่ก็อีกหลังหนึ่ง จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นซอยที่สามารถวนออกได้นะคะ เนี่ย ถึงหน้าบ้านเลี้ยวขวาก็ได้นะคะ เลี้ยวขวาออกไปนะ แล้วก็ไปออกข้างๆซอยก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะคะ ซอยนี้มีชื่อว่าซอยห้าธันวานะ เราขับรถลงมา เลยปั๊มมานะคะ สังเกตจะมีอ่าขายอุปกรณ์ประปาไฟฟ้านะคะ แล้วก็เลี้ยวลงมาเลย ตรงมาเรื่อยๆตามทางนะคะ ทุกคนก็จะมาเห็นที่ดินแปลงที่โอกำลังเปิดขายอยู่นะ นี่คือเป็นอ่าอีกแปลงหนึ่งที่มีเจ้าของแล้วนะคะ มีลูกค้าซื้อไปแล้ว ส่วนแปลงที่เราขายคือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อจากแปลงนี้ไป หลักเขตแนวเขตหลักหมุดชัดเจนมากๆเลย นี่คือจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เราพอดีเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลำรางสาธารณประโยชน์นะคะ ซึ่งทางเจ้าของเองได้มีการแบ่งให้เป็นสาธารณะนะคะนี่ ถนนน่าจะกว้างประมาณนะคะ ห้าถึงหก เมตร แต่ถ้ารวมกับลำรางไปแล้วน่าจะประมาณ แปด เมตรได้นะคะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อ่า หลักหมุดจะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ จากตรงนี้ตรงไปด้านท้ายนะคะ ท้ายแปลง ที่นี่ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าของปลูกต้นไม้ไว้นะคะ หลากหลายชนิดเลยนะ มีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาดูนะ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเราจะมองเห็นวิวเขาชัดๆนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะ เราได้มีการขุด อ่า เป็นร่องน้ำนะคะ เอาไว้ปลูกบัว ซึ่งก็สวยมากๆเลยตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยนะ ทำให้อาจจะเห็นแบบว่าความเป็นธรรมชาติหญ้าที่เขียวขจีในพื้นที่ในแปลงนะคะ นี่ นี่คือทางเข้าในแปลงของเรานะ เจ้าของเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้คือ จะเป็น อ่า ทางสาธารณะ ตรงเข้าไปยังมีที่ดินอีกหลายแปลงนะ แต่ตอนนี้คือเราขายอยู่แค่แปลงนี้นะคะนี่ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกพอดีเลยนะคะ ด้านหลังคือจะเป็นวิวเขานะคะ ตรงนี้เรียกได้ว่าตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะ เพราะว่าหน้าน้ำหลังเขานะคะ เดี๋ยวแพลนกล้องให้ทุกคนดูนะคะ ทางที่โอเดินมานี่เลย เห็นไหม ฝั่งตรงข้ามที่ดินนะคะ ก็จะเป็นวิวนาธรรมชาติแบบนี้นะคะ มีต้นไม้ใหญ่ล้อมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของเราเป็นของเพื่อนบ้านค่ะนี่ ถือว่าบรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้มีการถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมสร้างบ้านลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะ ณ ตอนนี้นะคะ เจ้าของได้มีการปลูกต้นไม้ไว้ มีต้นอะไรบ้าง มีมะม่วง มีไม้ป่า ไม้ดอกกันเก่านะคะ ราชพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ แคนาเต็มไปหมดเลยนี่ อ่า แล้วก็มีการปลูกหญ้าไว้นะคะ แต่ว่าอาจจะปลูกเป็นจุดๆ แล้วก็ให้มันขยายเป็นวงกว้างนะคะ สุดท้ายแล้วจะทำให้แปลงเนี้ยสวยมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้ประมาณนี้นะคะ ด้านท้ายแปลงนะจะมีบ่อน้ำ จริงๆแล้วนะคะ การที่เรามีบ่อน้ำขนาดใหญ่เนี่ย มันมีประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างนะ อย่างเช่นเราจะเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเป็ดไก่ห่านปล่อยทิ้งไว้ก็อยู่ตามธรรมชาติได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไว้ใช้นะคะ น้ำจากบ่อเนี่ยมาลดภายในสวนมีศาลาด้วย มีเก้าอี้นั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะคะ ต้นไม้ปลูกไว้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มีมังคุด มีขนุน มีมะม่วงนะคะ มะยงชิด สาเกเต็มไปหมดเลย นี่มะยงชิดสวยๆทั้งนั้นเลย มะยงชิดพันธุนเกล้านะคะ จริงๆแล้วเป็น อ่า ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ตอนนะคะ ตอนกิ่ง ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้กินผลผลิต ไม่นานรอไม่นานนะคะ นี่ดอกลีลาวดีก็มีกล้วยก็มีนะคะ ไม้ดอกนี้รอบบ่อเลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าสวยมากๆเลย นี่คือบ่อน้ำที่ขุดไว้ด้านท้ายนะ ดูแล้วน่าจะประมาณสองงานได้นะคะ บ่อน้ำตรงนี้ นี่มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บรรยากาศสุดฟินนะคะ ทุกคนยิ่งเรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นวิวภูเขาที่แบบเป็นเทือกเขาใหญ่ชัดๆสวยๆเลยเห็นไหมคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลศรีนาวานะคะอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะทุกคนสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะขับรถนะคะวิ่งถนนศรีนาวานะคะเลยปั๊มปตทศรีนาวามาสังเกตนะคะฝั่งเดียวกับปั๊มจะมีซอยนะคะห้าธันวาขับรถเลี้ยวลงมาเลยนะคะแล้วก็มาดูที่ดินนะคะตามถนนได้เลยเราก็จะมองเห็นรูปแปลงประมาณนี้นะคะวิ่งตามลำรางสาธารณะธรรมชาติเข้ามาได้เลยนะคะการพาชมที่ดินก็จะประมาณตามนี้เลยนะถ้าใดสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้หรือว่าจะสอบถามข้อมูลก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บนะคะ โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ